สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับอาจารย์เบลบารมีพระแม่อุมาพ่อคเนศนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำคลิปพลิกอาการนะคะ ให้ทุกคนเลือกนะคะในหัวข้อโชคลาภของคุณมาจากอะไรนะคะ ในมือของอาจารย์นะคะมีไพ่ทั้งหมด สิบเอ็ด ใบ ซึ่งเป็นตัวแทนของโชคลาภความโชคดี ความมั่งมีของคุณนะคะ ก่อนที่คุณจะไปรับฟังอย่าลืมจ่ายค่าครูด้วยการกดติดตามกดถูกใจกดแชร์นะคะ หากคำดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ หมายถึงว่าคุณยอมรับในสิ่งที่จะเกิดกับคุณโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภร่ำรวยเงินทองมั่งมีนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดหากว่าพร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานก่อนเลือกไพ่นะคะ ในมือของอาจารย์มีไพ่ทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะคะ อาจารย์จะทำการสับสดๆเลยนะคะ โดยที่จะไม่ได้ตั้งไพ่ไว้เลยนะคะ ใครที่ตั้งจิตอธิษฐานเลือกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายพร้อมกันเลยนะคะสำหรับไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ใบที่สองไพ่ใบที่สามไพ่ใบที่สี่ไพ่ใบที่ห้าไพ่ใบที่หกไพ่ใบที่เจ็ดไพ่ใบที่แปดไพ่ใบที่เก้าไพ่ใบที่สิบไพ่ใบที่สิบเอ็ดค่ะ โอเคค่ะ ตั้งจิตก่อนเลือกเลขหนึ่งถึงเลขสิบเอ็ดเลขใด ที่จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ หากว่าคุณเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะคะ โชคลาภของคุณนะคะ จะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่หัวหน้าเจ้านาย จะนำพาโชคลาภมาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินทางด้านการงาน การช่วยเหลือการสนับสนุนการ support ใครที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ นับว่าเป็นโชคดีมากเลยค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโชค มีลาภการเสี่ยงดวงจากอายุจากวันเกิดของผู้ใหญ่นะคะ อย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะนะคะสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ โชคลาภของคุณนะคะ มาจากการช่วยเหลือ มาจากที่มีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนหรือมีบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณต้องการความช่วยเหลือ คุณจะได้รับการตอบรับ หรือคุณไปขอความช่วยเหลือจากใคร คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโชค มีลาภมีโชคดีค่ะ ใครที่เลือกกองที่สองพิมพ์น้อมรับคำทำนายด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ โชคลาภของคุณมาจากหน้าที่การงาน ความโชคดีของคุณมาจากการงาน มาจากการทำการค้า การติดต่อ การเจรจาต่างๆ คุณมีโชคเกี่ยวเรื่องด้านการงาน ด้านนี้นะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง ได้พบเจองานที่ดี ได้เจอบุคลากร ได้เจอผู้ร่วมงานที่ดีนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีของคุณมากๆเลย คนที่กองที่สามนะคะ พิมพ์น้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยจ้า ต่อไปค่ะใครที่เลือกกองที่สี่นะคะโชคลาภของคุณในช่วงนี้นะคะจะมาจากการที่คุณทำบุญสวดมนต์ปฏิบัติภาวนานะคะแล้วก็จะมีโชคมีลาภมาจากการที่คุณหมั่นให้บุญให้กุศลให้ทานนะคะคนที่ทำบุญคนที่สร้างกุศลบ่อยๆนะคะช่วงนี้มีโอกาสจะได้โชคได้ลาภจากสิ่งนี้นะคะใครไปทำบุญอะไรมาก็ลองไปเสี่ยงดวงจากเลขในอ่าใบเสร็จในการโอนในการทำบุญนะคะมีโอกาสได้โชคได้ลาภพิมพ์น้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ห้า กองที่ห้ามีโอกาสได้โชคฟุกฟุกเงินฟุกฟุกเงินตกเบิกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคทุกชนิดค่ะ เลขห้าไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอพิมพ์น้อมรับคำทำนายเลยค่ะ สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่หกนะคะโชคลาภของคุณโชคดีของคุณมาจากเสน่หาค่ะ อาจจะมีคนมาให้อาจจะมีคนมายืมหยิบยืมให้แบบง่ายๆนะคะมาจากเสน่หาก็ได้มาจากเพศตรงข้ามก็ได้มาจากความพึงพอใจในบริการในการค้าก็ได้นะคะเป็นได้หมดเลยโชคลาภของคุณมาจากเพศตรงข้ามค่ะแต่ก็ไม่จำเป็นเนาะเพศเดียวกันก็ได้คือเหมือนเขาให้ด้วยความเสน่หาเรานะคะรูปร่างหน้าตาของคุณช่วงนี้นะคะจะดึงดูดเงินค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่เลือกไพ่อ่าชุดที่เจ็ดนะคะโชคลาภของคุณนะคะมาจากการทำการค้าการขายการเก็งกำไรใครช่วงนี้อยากขายบ้านขายที่ดินขายรถมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้เงินได้โชคได้ลาภจากทะเบียนรถจากทะเบียนบ้านจากที่อยู่อาศัยนะจ๊ะ ไปคนที่เลือกไพ่ใบที่แปดนะคะโชคลาภของคุณนะคะมาจากการเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆการค้าการขายเข้ามากระจัดกระจายคุณจะมีโชคเข้ามาต่อเนื่องไม่ได้เป็นก้อนแต่ระยะระยะให้กระชุ่มกระชวยหัวจิตหัวใจนะคะ เลือกไพ่ชุดนี้นะคะอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายเข้ามานะคะหมายเลขแปดจ้า ต่อไปหมายเลขเก้าค่ะโชคลาภของคุณนะคะช่วงนี้มาจากการทำธุรกรรมการเซ็นสัญญาการกู้การทำสินเชื่อค่ะ คนที่เลือกหมายเลขสิบนะคะโชคลาภของคุณช่วงนี้นะคะมาจากการซื้อการขายเอาของเก่าไปแลกของใหม่เอาของใหม่ไปลงทุนหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนั่นคือโชคดีนั่นคือโชคลาภของคุณนะคะช่วงนี้จะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค้าขายได้กำไรจะหยิบหัวหยิบอะไรให้ซื้อกับคนที่เป็นเพศหญิงก็มีโอกาสที่จะมีโชคค่ะ สำหรับคนที่เลือกหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะโชคลาภของคุณมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณรักที่คุณนับถือที่คุณไปขอพรท่านจะให้โชคให้ลาภนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือความสำเร็จที่คุณต้องการสิ่งที่คุณหวังกำลังรอคอยอยู่ค่ะโอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในคลิปคลิปนี้นะคะอย่าลืมพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะหากคุณคิดว่าคลิปนี้นะคะเป็นดวงชะตาของคุณขอให้บังเกิดความสำเร็จขอให้ได้รับโชคได้รับลาภได้รับโชคดีนับจากนี้วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ